สวัสดีค่ะ ดิฉันศวรรยาพร จันทร์สุขศรี ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ถ้าให้พูดถึงประสบการณ์ชีวิตดีๆ เมื่อเป็นสมาชิกสอ.พช.ดิฉันมีความประทับใจนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับสมาชิกท่านอื่นๆค่ะ ดิฉันเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนมาแล้ว 24 ปีเศษนะคะ ต้องบอกว่าสหกรณ์ให้อะไรกับดิฉันมากมาย มาดูกันว่าดิฉันได้อะไรจากสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ สหกรณ์สานฝันให้ดิฉันมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เมื่อปี พ.ศ. 2551 เนี่ย ดิฉันยื่นขอกู้นะคะ เงินกู้พิเศษเพื่อเคหะสงเคราะห์จำนวน 1 ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันยังเหลือต้องชำระอีกประมาณ 3 ปีเศษนะคะ ดิฉันก็จะสามารถปิดหนี้ก้อนนี้ได้นะคะ เหตุผลล่ะคะ ที่ดิฉันตัดสินใจเลือกกู้กับสหกรณ์คือ อย่างน้อยสิ้นปีสหกรณ์ก็มีเงินเฉลี่ยคืนมายังสมาชิก ซึ่งแตกต่างจากสถาบันการเงินอื่นนะคะ ก็คือผ่อนแล้วผ่อนเลยค่ะ ไม่ค่อยได้อะไรกลับคืนมานะคะ และเมื่อมาลองเปรียบเทียบทั้งยอดเงินผ่อนและระยะเวลาสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็มีวงเงินผ่อนแต่ละเดือนนะคะ น้อยนะคะ น้อยกว่าแถมระยะเวลาที่สั้นกว่าของสถาบันการเงินอื่นด้วยนะคะ สำหรับให้ที่2ล่ะคะ ให้ที่2เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตดีๆคือเมื่อดิฉัน ตอนนั้นต้องสูญเสียคุณพ่อนะคะ ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ดิฉันก็ต้องการเงินทุนสักก้อนที่จะใช้ลงทุนเปิดร้านค้าให้คุณแม่ได้มีอาชีพและมีรายได้นะคะ และสหกรณ์ก็เป็นที่พึ่งของดิฉันอีกครั้งค่ะ ในตอนนั้นดิฉันยื่นกู้เงินประเภทสามัญค่ะจำนวน 300,000 บาทนะคะ เพื่อ เปิดร้านสมคิดของดีสี่ภาคที่ตลาดน้ำทะเลน้อยนะคะ จังหวัดพัทลุง ซึ่ง ที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตดีๆนะคะ เพราะนอกจากว่าจะทำให้คุณแม่มีอาชีพและรายได้นะคะ ดิฉันก็สามารถปิดหนี้ก้อนนี้ได้ภายในระยะเวลา 3 ปีนะคะ นอกจากนั้นเรายังเหลือกำไรนะคะ จากร้านค้าที่ดิฉันนำกลับมาฝากนะคะ กับ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษของสหกรณ์ทุกวันนี้ดิฉันได้รับดอกเบี้ยจากเงินฝากออมทรัพย์พิเศษนะคะ เฉลี่ยปีละประมาณ แสนกว่าบาทนะคะ ซึ่งถือเป็นการปล่อยให้เงินทำงานอย่างแท้จริงนะคะ ดอกเบี้ยที่ดิฉันได้ ดิฉันใช้สำหรับเป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะคะ ซึ่งดิฉันสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า ภาระในการส่งเสียให้ลูกดิฉันเรียนหนังสือนะคะ เป็นหน้าที่ของสหกรณ์โดยเราไม่ต้องใช้เงินในกระเป๋าของตัวเองค่ะ และอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนค่ะ คือในปีนี้เองนะคะ สหกรณ์ได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะคะ ก็คือเงินกู้ปลอดเงินต้นของผู้สูงวัย อันเนี้ยทุกคนคงสงสัยนะคะว่าดิฉันไปเกี่ยวข้องได้ยังไง ในเมื่อหลักเกณฑ์นะคะ เป็นเงินสำหรับสมาชิกที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ขอเฉลยค่ะ ดิฉันใช้สิทธิ์ของสามีนะคะ ซึ่ง สามีของดิฉันก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ เรากู้เงินประเภทนี้มาเพื่อเปิดร้านสะดวกซักค่ะ ซึ่งร้านเพิ่งเปิดบริการเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นี้เองนะคะ ผลประกอบการก็เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยครอบครัวของดิฉันนะคะ ได้มีการตกลงและวางแผนว่าจะปิดหนี้ก้อนนี้ภายในเวลา 3 ปีค่ะ โดยสรุปสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน ไม่ได้ดูแลแต่ตัวของสมาชิกเท่านั้น แต่ยังดูแลไปถึงคนในครอบครัวของสมาชิกอีกด้วยนะคะ สุดท้ายดิฉันอยากฝากถึงสมาชิกท่านอื่นๆนะคะว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวค่ะ แต่เราต้องเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ และรู้จักวิธีการบริหารจัดการทางการเงิน ทุกวันนี้ดิฉันพูดได้เต็มปากค่ะ ว่าชีวิตดีๆ เมื่อเป็นสมาชิกสอ.พช.ดิฉันศวรรยาพร จันทร์สุขศรีสวัสดีค่ะ